งวดก้อนนั่นได้ได้เอาไก่เลยเนาะ งวดก้อนน่ะให้หก ตัวหนักมันเลขวิ่ง งวดที่แล้วมามาหันก็ให้แปด ตัวหนักมันเด้อพี่น้อง งวดนี้ให้เก้าอืม เก้าเก้าแท้ <laughs> หลักทิพย์
ยังไม่เคยพลาด
บ่พลาดหรอกวันนี้ก็บ่พลาดคือเก่า
หืม
หืม
คือเก่า บ่พลาดดอกไม่เคยพลาด
วันนี้ก็บ่พลาดคือเก่า
โอ้ค่อยแท้
พลาดหน่อย
อืม
พลาดหน่อย
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อบัวพันธุ์
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีสวัสดีปีใหม่ไปยังไปเล่นสงกรานต์เต้เนี่ย
การเด้อมื้อนี้
<laughs>
ว่าจะได้มาหา
อืม
เออ
นึกมาแต่ว่ามาหาแล้วเต้ ตัวมือสุดท้ายแล้ว
เรา เราว่าว่าแต่สิบ่มาแล้วเราว่า
มาแต่สิแล้วก็ได้
บ่มาจังดอกมันยากอยู่เนาะ เอฟ ซี ก็ รออยู่
ใส่หมวกบังความหล่อหมดเลย
เลขวิ่งเนาะ
เออ
อ้าว อ้าว
เออ
หงายขึ้นนิดนึงแม่เนาะ
โอ
เลขวิ่งพ่อบัวพันธุ์
้
นะ มาเดี๋ยวว่าต้อง มีลาเลี้ยงมากเขียนเลย
บ่ของเรานี่ มาเนี่ยปั๊บได้รถ
เดียวฉายม้วนเดียวจบ
อืม สามตัวมาตัว เรียกวิ่ง อืมมองแห้งได้ไหม
เดี๋ยวเบิ่งกล้องกันมาเดี๋ยวเบิ่งผมผมเขียนอยู่ทางนี้
อืม
ก็บอกสามสี่เนาะ
<laughs> มองแห้งได้ไหมเดี๋ยวผู้สาวบ่ได้ยินเด้
<laughs>
ถ้าผู้สาวหูหนวกหูตึงบ่ซั่นเนาะ
มา มาสายกับท่านคือเก่าแล้วล่ะ
อืม
ว่าว่าแต่ว่าแต่เลขถือ
มันจะเลขถึก
ซาเร็ว ได้คือเก่าทันคือเก่า
เมื่อผ่านเขาแปดดิเนาะ
อืม
เรียน
เราวงกลมให้แปดดีพร้อมตัวเน้นเราพร้อม
ตัวนี้
ตัวนี้ถือตัวเทียบแล้วตัวนี้
เดี๋ยวกูเชื่อ
อ่า
ศูนย์ห้าเก้า
อ่ะ
ยังศูนย์ห้าเก้า
เลขวิ่ง
โอ้โหนั่น
โอ้ยพระท่านได้ถามเลยบอกเลยเดี๋ยว
<laughs>
ให้ผมเขียนนั่น หัวเดียวกัน
พี่น้อง
วิ่งบนล่างอ่า
บนล่าง
เลขวิ่งพ่อบัวพันธุ์นี่ เราจะให้สามตัว
อืม
นะครับแล้วเราจะเน้นวงกลมให้อีกครั้งหนึ่ง
เนาะ
ว่าตัวไหนน่าจะมาน่าจะลงทุน
ปากกาก็สิมืดมืดละ ยังก็ เลขใดก็
ศูนย์ห้าเก้า
อืมศูนย์
ยังเด่นกันจังอีก
<laughs> ศูนย์ห้าเก้า
เอาเขียนระบาดนะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ที่จับคู่ได้บ่นี่
วงกลมตัวสีแดงๆ
เออวงกลมกันไปเลยวงกลม
ตัวไหนพ่อบัวพันธุ์
เก้า
โอ
นี่
้
วงกลมเก้า
เก้าเก้าดูแท้เก้านี่นะ
ถ้าวิ่งนี่วิ่งเอาตัวละจากเส
ตัว
วิ่งจะเป็นตัวละเป็นแสนเป็นล้านมันเอ๊ะมันก็จะได้ ตัวละหมื่นสองหมื่นเดี๋ยว
เลขวิ่งนี่มันต้อง
เดี๋ยวถ้าเพิ่นแล้วงวดก้อนงวดก้อนก็ว่าเลขวิ่งเด็ดให้ก็ให้หกวงกลมหกเนาะ
แค่น
ก็ถือมาแล้วว่างั้นก็ให้แปดก็ถือมาแล้ว
ครับ
งวดนี้ก็ให้เก้าเลยพี่น้องเลย
นี่
เก้า
ให้เก้า
เก้าตัวเดียว
ตัวเดียว
ศูนย์กับหานี่สำรองเนาะ แต่ว่าก็มีโอกาสมาได้
นี่กาดอยู่หั่นละ
สามตัวนี่จังไดก็ อย่างหน่อยมาตัวหนึ่ง
ผมว่าสิมาเบิดสุดตัวเด้อยู่ในเนี่ย
เผลอๆมาเบิด
งวดนี้
สามตัวก็มี
เออ
สองตัวก็มี
งวดนี้เขา งวดนี้เขาสิสองตัว
ฮะ
ฮะนั่นเราว่า
<laughs> สองตัววันเลย
งวดนี้เลขวิ่งเราสิมาสองตัว
เตี้ยโอ้เรา
เนี่ย
เก้ากับห้านี่
เก้ากับห้า
เราคาดว่าเก้ากับหาเอาขีดเส้นใต้หาไว้น้ำตัวหนึ่ง
นี่
เอาพี่น้อง
คาดว่าเก้ากับห้า ศูนย์นี่เปอร์เซ็นต์หน่อยบ่พ่อ
โอ้ยมันก็บ่แน่นอนหรอกเนาะ
บ่
ของมันนี่เนาะ
เอามันตามสูตรได้ยังสี่เนาะ
บ่แน่บ่ดีมาทั้งสามได้นี่
ได้ศูนย์ได้ห้าได้เก้า
เออ อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างได้นี่ เลขวิ่งเรามือนี่
โชว์
จับคู่
จับเอาพวก
อ่ะจับคู่ให้เราเบิ่งกันเราเขียนไว้ก่อน
ครับ ครับจับคู่
ก็บอกมาเทียละอย่างบัดนี้
จับคู่นี่มัน
จับคู่กับบนรางคือคือกันเด้อพี่น้อง สามตัวสีได้บ้องวันนี้ เอาสามตัวต้อง ห้ากอดคอกันมาว่าจังใดนี่ศูนย์ห้าเก้า จะตรงกับเลขดังเขาว่านี่
เก้าสามเก้าเจ็ดโอ้ยยันมาซายัน ยันว่าเอาเลียนแบบเขาเด้พี่น้องเลยบ่บ่เลียนของผู้ใดเด้อ
เนี่ย บ่ได้เรียนของผู้ใด
บ่ อันนี้ต้องโทษแอดมินมาซ่าเอง
บ่บ่ อืม
เพราะว่ามันไปหลายหม่องเนาะติดภารกิจอยู่แล้วก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมก็ ติดภารกิจการงานหลายอย่างเอา
จับคู่เดีย
จับคู่ครับ
ครับ
จับคู่บนล่าง
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
อืม เก้าสามเก้าเจ็ด
เก้าสามเก้าเจ็ด
เออ
เท่านั้นบ่
บน
ฮะ
บนบน
บน
บนเอา แยกบ่ สิแยกบนล่างบ่
บ่ล่างก็มีล่างล่างขึ้นแปดได้งวดนี่พี่น้อง
อ๋อ
เอา
เก้าสามเก้าเจ็ด
บนนี่เก้าสามเก้าเจ็ดบ่
อืม
งวดก่อนเราจับแปดมาถึงเนาะ เราจับแค่แปดนี่ยังไง แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
โอ้ยบ่ฮู้นะพี่น้องเลย
มันออกแปดเจ็ด งวดนี้เราจับถึงอีกบ่ เก้าสามเก้าเจ็ด
เอา
ตัวใดครับอีกข้อ พ่อวัวพันตัวไหนอีกครับ
อะไรอีกบาทนี่ เขียวเราเรียกมันพี่น้องขาเบิ้ง
เก้าสามเก้าเจ็ดเออแม่นถูกต้อง
ตัวไหนอีกครับ
ถูกต้องปะเก้าสามเก้าเจ็ด
บ้าง
ฮะ
ล่าง
เอา
เอาแยกกัน
ล่างมีจะครู
ล่างมีอยู่ เก้าสามเก้าเอ่อแปดสามแปดสี่
แปดสามแปดสี่แค่นั้นน่ะ
อืมเอาเยาหลายแล้วก็
สี่หางไปโลดบนล่างอย่างเดียว
บนล่างอย่างเดียวเลย
ครับให้คนบนล่างไปโลด เก้าสาม เก้าเจ็ด
แปดสามกับแปดสี่ติ
แปดสามกับแปดสี่
แปดขึ้นบนนะพี่น้องมันเนี่ยโอ้แปดแปดแปดลงล่าง
แปดขึ้นบน แปดลงล่าง
เออ
มันหันมันอยู่บนเนาะ
อืม
แปดสี่อยู่ล่างแล้ววะ
เราว่าผิดเราว่าผิด
แปดสี่อยู่ล่าง
สามโต้มีปะ เอาจะเอาจะคูเนี่ยนะครับ
จับสามตัวจากหางเลยพ่อบัวพัน
ตามโต
ครับจับสามตัวสักหางหนึ่ง
เลขซ้ำนี่ไม่ต้องไปแยกบนล่างดอกพี่น้องเอาไปบนไปล่างน้ำหมด
เมียนแมน
เออแต่ว่าแต่ว่าเราเน้นให้นี่เก้าสามกับเก้าเจ็ดนี่เน้นบน
อืม
อ่าแปดสามแปดสี่นี่เน้นล่างเด้อพี่น้อง
เน้นล่างโลด
อ้าวสามตัว
สามตัว
สามตัวเดียว
ครับ
ครับ
หนึ่งชุด
เอาสักเอาเอาเอาสักชุดเนาะ
ครับ
ครับ อ่ะเบิ่งตำราก่อนบัด
ตำรากันได้บ่เนี่ยพี่น้องเลย
<laughs>
โอ้ตำราเขียนไว้หลายบท ไม่ใช่เนาะตำราคุณ
อยู่ไสน้อคนวะ
หาเห็นบ่เนาะตำรา
เอาบาน สามตัว บน
เออหายากเนาะมันจะออกกันเนาะ
หางเดียว นะครับงวดวันที่ สิบหกเมษายนถือบ่ ผมเขียนถือบ่
สามตัวสองตัวบนล่างครบงวดนี้
ถือถือบ่ตามนั้นบ่
อ่าโซเลย
อ่ะ ถูกต้องโชว์หันมาบัดนี้
โอเคครับโยกขึ้นนิดนึงครับโอเค
เอาละชัดเจนฉบะเชงแล้วเอาอธิบายน้อยหนึ่ง ของพ่อบัวพันธ์งวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับตัววิ่งบนล่างนะครับ มีศูนย์มีหามีเก้า วงกลมไปที่สีแดงๆนั่นเก้าตัวเดียวนะครับแต่ตัวสำรองก็คือหากับศูนย์ รองที่สุดก็คือหาเนาะอันนี้วิ่งบนล่างเนาะ
อืม
จับคู่นี่ พ่อบัวพันธ์เน้นบนก็คือเก้าสามกับเก้าเจ็ด เน้นล่างก็คือแปดสามกับแปดสี่ส่วนสามตัวหางเดียวหกเก้าเจ็ดนะครับหกเก้าเจ็ดแล้วก็ พี่น้องก็ต้องเอาแยกตามบนล่างก็ได้เนาะเออเอาล่างขึ้นบนน้ำเอาบนลงล่างน้ำ เก้าสามเก้าเจ็ดแปดสามแปดสี่นี่ แต่ว่าถ้า ถ้าเอาตามพ่อประพันธ์ก็แปดสามแปดสี่นี่ล่าง เก้าสามเก้าเจ็ดนี่บน อ่าสามตัวก็มีหางเดียวหกเก้าเจ็ดแค่นั้นเนาะอ่าชัดเจนข้างล่างเบอร์โทรพ่อประพันธ์
อืม เอาเลย
โทรมาเลย
เอาเลยเอาตัวไหนล่ะ
เอาตัวไหนเอาเลย
ตัวนั้นละตัวนี้ละย้อยแผ่นกระดาษนี่ละ
อยู่ในนี้ละ
อยู่ในแผ่นกระดานนี่เตี้ย
เออ จับเอาตัวไหนมา
ครับ
เอาเอาเอาหลายๆโหลด
เอาละลายแล้วเตี้ย
ที่ที่แน่ๆนี่วิ่งนี่ไม่มีหลุด
อืมบ่หลุด
งวดนี้มั่นใจว่าสิมาจากตัวตัววิ่ง
สอง
สอง
อืม
บ่เก้ากับหา
บ่เข้ากะ
จากแล้วห้าศูนย์มานำเด้มาสามว่าจังเด้
เดี๋ยวแต่เพิ่นสิมาเดี๋ยวเนาะ
เอา
อ่ะ
โซโดนแล้วพี่น้อง
โอเคครับ
สำหรับแนวทางพ่อบัวพันธุ์ พี่น้องก็เอาไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อ ถ้าบ่บ่บ่ขัดใจก็สามารถโทรมาสอบถามเราได้นะครับเนาะที่เบอร์โทร
อ่า ตามเบอร์โทร
ครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด สาม สอง แปด หกนะครับ
มีคนนำบ่ล่ะ
ครับโทรมาสอบถามนะครับพ่อบัวพันธุ์ได้อีกครั้งหนึ่งพ่อตัวใดเน้นมั่นใจคักที่สุดก็โทรมาถามเราได้นะครับ
อืม
โอเคนะครับผม
เล่นเอาเก้ารถ
ฮะ
ฮะ
นักเก้ารถงวดนี้ งวดว่าหันให้นักแปดงวดก้อนให้นักหก
นัก ครับ
งวดนี้ให้นักเก้า
วันนี้ฮะเก้า
อืม
เก้าล้านเปอร์เซ็นต์หืม
หลักสิบเด้ หลักอยู่หลักสิบพร้อม
อยู่หลักสิบพร้อมอ่าบอกบอกหลัก
อืม
อยู่หลักสิบไปตั้งหาก
พร้อม
อืม
อ่า
มั่นใจปานนั้นนะเนาะ
เก้าอยู่หลักสิบ
อืม
อ่าโอเคครับ อ่ะสุดท้าย ไปต่อพ่อ
เท่านั้นตัว
ตัวนั้นเด้อ
โอเคครับผมอ่ะ
อวยพรปีใหม่อวยพรปีใหม่ให้ลูกให้หลานแน่นี่ปีใหม่ไทยสงกรานต์
เออเที่ยว เออเที่ยวหลายๆ เด้อให้ถือ หวยรวยเบอร์ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยอืมอย่าให้ตกอย่าให้ขาดเด้อให้ถือให้เอาจนได้ งวดนี้ละ ปีใหม่ปีใหม่ไทยเด้อนี่
ครับ
สงกรานต์เฮาม่วนดี เอาลองเบิ่ง
เอาเรียวแล้ว
โอเคครับ
จบแล้ว
อ่าสาธุครับสาธุสาธุ
ขอบคุณ
สาธุ
สาธุอ่าลำลากันไปนะครับ
อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาธุ